สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เรามาดูสาเหตุที่ผู้ประกันตนกว่า 400,000 รายทำไมเงินเยียวยายังไม่เข้าบัญชี ก่อนไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข้อมูลข่าวสารมาจาก TNN ออนไลน์นะคะ ที่แจ้งว่าทางประกันสังคมได้เปิดสาเหตุผู้ประกันตนกว่า 400,000 ราย ที่เงินเยียวยายังไม่เข้าบัญชี สาเหตุส่วนใหญ่เนื่องมาจากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนไม่ได้นะคะ โดยในวันนี้ 30 กันยายนนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาแรงงานและผู้ประกอบการจากรัฐบาลในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี อ่างทอง นครนายก ปราจีนบุรี ลพบุรี ระยอง สิงห์บุรี สระบุรี นครราชสีมา เพชรบุรี และตาก เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามมาตรการของสบคนั้นว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีความห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จึงได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมดำเนินการโครงการเยียวยานายจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ซึ่งตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงวันที่ 28 กันยายน กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเพื่อให้ความช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนทั้ง 3 มาตราไปแล้วเป็นเงินกว่า 90,000 ล้านบาท ทั้งหมดแล้วเกือบ 12 ล้านคนส่วนที่เหลือผู้ประกันตนอีกจำนวน 400,000 กว่ารายและนายจ้างจำนวนกว่า 2,100 รายนั้นเงินยังไม่เข้าบัญชีเนื่องจากสาเหตุก็คือบัญชียังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนไม่ได้เช่นเป็นบุคคลล้มละลายถูกอายัดบัญชีจากกรมบังคับคดีหรือเป็นผู้ทุพพลภาพเป็นต้นซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการเยียวยาเพิ่มเติม นายสุชาติยังได้กำชับให้สำนักงานประกันสังคม เร่งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้รับเงิน รีบผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน และให้นายจ้างในสถานประกอบการแจ้งลูกจ้างรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์จากการเยียวยาจากรัฐบาล ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลจากทาง TNN ออนไลน์นะคะ ที่วันนี้ท่านรัฐมนตรีสุชาติได้แจ้งสาเหตุของผู้ประกันตนที่ส่วนใหญ่แล้วเงินไม่เข้าบัญชี เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ทุกคนลองกลับไปเช็คพร้อมเพย์นะคะ ว่าเราได้ทำการผูกด้วยบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วหรือยัง สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้จริงๆหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ